สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ กรมการแพทย์แผนไทย เปิดงานสัปดาห์วันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ร่วมกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพ พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายแพทย์แผนไทยทั่วประเทศค่ะ ร่วมจัดงานสัปดาห์วันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิด ภูมิปัญญาไทย มรดกไทย เศรษฐกิจโลกค่ะ พบกับมหกรรมการนวดไทยอัตลักษณ์สี่ภาค เสวนาวิชาการองค์ความรู้ภูมิปัญญาชาติ คลินิกตรวจสุขภาพ ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย และการแพทย์พื้นบ้านไทยค่ะ ชิมช็อปแชร์อาหารเพื่อสุขภาพ และผลิตภัณฑ์สมุนไพรเด่น ทั้ง สี่ ภาคทั่วประเทศ ซึ่งจัดขึ้นที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพกรุงเทพค่ะ โดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก เป็นประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์เข้าร่วมในพิธี ซึ่งงานดังกล่าวนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า รัชกาลที่สาม ในฐานะพระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทยค่ะ ทางด้านนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้กล่าวว่าตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมของทุกปี เป็นวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ เพื่อสดุดีพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ในฐานะพระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย ที่ทรงมีคุณูปการต่อการแพทย์แผนไทยในทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเภสัชกรรมไทย การนวดไทย ดังปรากฏอยู่ตามศาลาราย และแผ่นจารึกตำรายา ในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร สำหรับในปีนี้ค่ะ ทางคณะจัดงานได้ถือโอกาสจัดงานดังกล่าวขึ้นตลอดทั้ง เจ็ด วัน โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจภายในงานอาทิ มหกรรมการนวดไทยอัตลักษณ์สี่ภาค ทัวร์ศึกษาเส้นทางประวัติการแพทย์แผนไทย เวทีเสวนาวิชาการองค์ความรู้ภูมิปัญญาชาติ พบการออกร้านจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย สมุนไพรต่างๆที่ได้มาตรฐานทั่วประเทศค่ะ